เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครได้ติดตามช่องพอจอ ทุกคนจะเห็น2 live stream นี้ใช่ไหมครับ นี่คือแคมเปญที่เหล่าสตรีมเมอร์มาตกลงช่วยกัน เพื่อเตรียมทุกคนนะครับเข้าสู่ nodkrai กันทุกคน โดยเราจะเริ่มต้นจากการพาทุกคนชมเมืองต่างๆที่ผ่านมาก่อน แล้วพอ patch เข้าจริงนะครับเหล่าสตรีมเมอร์ทุกคนนะครับก็จะมารวมตัวกันพาทุกคนเที่ยว nodkrai ไปด้วยกัน บอกเลยนะครับว่าสนุกม่วนจอยมากๆแต่ว่าใครที่พลาด live stream ไปนะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปทุกคนวันนี้พอจอเก็บไฮไลท์สนุกๆมาให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับงั้นขอเริ่มต้นจากไลฟ์แรกกันก่อนนะครับ โดยพอจอจะพาทุกคนไปย้อนหลังกับเมือง fontaine กัน ส่วนว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพอจอพาทุกคนไปดูเลยดีกว่าครับ เปิด fontaine มาเนี่ยทุกคน เปิด fontaine มาเนี่ยถ้าใครจำได้ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ว fontaine เริ่มจริง ๆ สมัย 3.8 ในช่วงท้ายไลฟ์ของ patch 3.8 มีการ spoil ในเรื่องมีการ spoil fontaine ให้เราได้ดูกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์ของไลฟ์นั้นเลยใช่ไหมครับ ก็คือเรื่องของ gameplay ใต้น้ำทุกคนนะครับจำพอจอจำได้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยคือบอกว่ากรีดกรารกันมากว่าแบบโอ้ยโอ้โหเราจะได้ลองไปเล่นใต้น้ำกัน blah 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 มันดูแบบว่าสวยสดงดงามอะไรประมาณนี้ในความเป็นจริงทุกคนรู้สึกพอ enjoy หรือว่า pain พอจอว่ามันก็มีจุดที่ pain อย่างเรื่องการว่ายน้ำแล้วมันช้าเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึก pain ได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็มีจุดช่วยเราเนาะแบบว่าพวกแบบที่เป็นห่วงๆอ่ะที่มันเป็นห่วงๆที่พอเราลอดไปปุ๊บแล้วมันจะพุ่งอ่ะแต่ว่าระหว่างทางมันก็มีคอยเติม stamina ให้เนาะแต่ว่ามันก็รู้สึกหน่วงๆช้าๆนิดนึงอะนะแต่จะต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมืองใต้น้ำของ fontaine ที่ทำออกมานี่คือสวยมาก สัตว์น้ำก็คือน่ารักสุดๆ มีบางคนเหมือนกันเอาบอกว่าอะไรนะ fontaine เป็นที่จุ่มทำงาน <laughs> นั่งฟังเพลง นั่งฟังเสียงน้ำอะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะแต่ที่พอจอค่อนข้างชอบเลยนะคือเรื่องนี้ด้วย แล้วทำได้แค่ตัวละคร fontaine นะ <laughs> เมืองอื่นทำไม่ได้ ไอสิ่งเนี้ยเขาก็ทำมาทั้งแบบว่าทั้งเรื่อง aesthetic เนาะแล้วก็ใช้จริงได้ด้วย เพราะว่ามันก็จะมีบาง quest ใช่ไหมที่แบบว่า ถ้าใครจำได้มันจะมีกำแพงน้ำมันจะเป็นกำแพงน้ำอ่ะซึ่งมันจะล้อมสี่ด้านเลยใช่ปะซึ่งก็ต้องใช้ท่านี้แหละกระโดดเข้าไป <laughs> แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งทุกคนที่ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจุดเด่นของ fontaine เลยก็คือเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่อง fontaine มันค่อนข้างใช้คำว่าเข้าใจง่ายแล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ง่ายในแง่ของแบบว่าไม่ใช่ว่าหมายถึงว่า lore มันไม่ลึกนะแค่ว่ามันเข้ากับธีมเราที่สุดมั้งใช้คำนี้ได้ปะแบบมันเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างใกล้เคียงกับชีวิตจริงเราสุดอะไรเงี้ย lore มันเลยค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจได้ง่าย มันมีเรื่องเกี่ยวกับการพิจารณาคดี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แบบมันก็ทบไปทบมาทบไปทบมาเนาะแต่ว่ามันก็เหมือนสไตล์หนังสืบสวนสืบสวนสอบสวนอะ get ปะมันก็เป็นทรงๆประมาณนั้น แต่ว่ามันก็เข้าถึงได้อะเพราะว่าเราก็เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยนะซึ่งนั่นแหละนะครับนำมาซึ่งจุดเริ่มต้นของเราณตรงนี้นะครับนี่คือสถานที่แรกที่เรามาใช่ไหมเราได้เจอกับคนนักมายากลคนหนึ่งแล้วกัน ที่ชื่อว่าลินเนตซึ่งตรงเนี้ยจุดสำคัญของตรงนี้เลยก็คือเหมือนลินเนตจะพูดถึงเรื่องคำพยากรณ์ชาว fontaine เป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับบาป ซึ่งไม่ว่าเมือง fontaine จะพิพากษา พิพากษาคดีไปมากน้อยแค่ไหนก็ตามบาปนี้มันก็จะไม่สิ้นสุดบาปจะสิ้นสุดได้ก็ต่อเมื่อชาว fontaine จมลงไปใต้ท้องทะเลหายไปแล้วเหลือแต่ อะไรนะเทพเจ้าแห่งน้ำ ร้องไห้อยู่บนบัลลังก์แค่ตัวคนเดียว ซึ่งเรื่องราวก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับเรื่องราวก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราก็ไปถึงโรงอุปรากรจนได้ทุกคน ซึ่งโรงอุปรากรนี้ก็เป็นเหมือนมันเป็นสถานที่แสดงของชาว fontaine แต่ว่ามันก็ใช้เป็นสถานที่พิพากษาไปด้วยในเวลาเดียวกัน ตามที่เขาบอกในช่วงต้นเรื่องนั่นแหละนะครับว่าเมืองนี้การพิพากษามันเหมือนแบบเป็นละครอ่ะเป็นเนื้อเรื่องเป็นละครเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วในที่นี้มันก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งด้วยใช่ไหมมันจะมีประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมอยู่ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าในที่แห่งนี้เนี่ยก็คือคนที่ตัดสินจะมีอยู่2คนใช่ไหมก็คือหลักๆแล้วจะเป็นนิวเลตนั่นแหละ นิวเลตจะเป็นผู้พิพากษานั่นแหละเพียงแต่ว่าการพิพากษาของนิวเลตมันจะต้องไปควบคู่กับตัวประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมด้วยซึ่งประกาศสิทธิ์เที่ยงธรรมมาจากไหนก็มาจากพลังของเทพน้ำเขาก็สร้างเทพน้ำเป็นคนสร้างขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะครับผมก็ในซีนพิพากษาตรงนี้ก็เราได้รู้อะไรเยอะเลยเนาะเราได้รู้อะไรเยอะเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าปูมาให้เราแบบ รู้เลยแหละว่าความลับของ fontaine ที่มันมีอะไรอยู่ในนี้บ้างใช่ไหมครับก็หลังจากพิจารณา คดีเสร็จ blah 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 ก็มีการเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำทะเลบรรพกาลทุกคนที่ เวลาโดนเข้าไปปุ๊บจะทำให้ถ้าคนนั้นเป็นคน fontaine ก็จะละลายกลายเป็นน้ำไปเลยนะครับซึ่งเราก็มารู้ทีหลังนะครับว่าไอ้น้ำทะเลบรรพกาลตรงนี้เนี่ยที่มันสามารถละลายชาว fontaine ได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าอิกิเรียนะครับเทพน้ำองค์กรเคยแบบว่าที่จะตอบสนองต่อความต้องการของโอชินิต ที่แบบว่าเขาอยากจะเป็นมนุษย์เขาก็ทางอิกิเรียเขาก็เลยใช้น้ำบรรพกาลนะครับในการสร้างร่างกายมนุษย์ให้กับเหล่าโอชินิตเหล่านั้นซึ่งมันก็เป็นการขัดต่อหลักกฎแห่งสวรรค์มันก็เลยเกิดมาเป็นคำพยากรณ์หรือว่าเป็นคำสาปที่พอจอพูดถึงในช่วงต้น stream ไปใช่ไหมครับเหมือนเป็นบาปของชาว fontaine นะ fontaine ไม่ได้เกิดมาแบบปกติเกิดมาจากวิธีพิสดารอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นก็ต้องเจอจุดจบแบบนั้นซึ่งในท้ายเนื้อเรื่องเราก็มาทราบทีหลังนะครับว่าคนที่จะมาช่วยทำให้ fontaine หลุดจากคำสาปนี้ไปได้เนี่ยก็คือโฟคลอนะครับซึ่งโฟคลอก็คือแบบโอ้โหแยบยลมากฉลาดมากนะครับก็คือสร้างร่างกายฟูรินะขึ้นมาเอามาเพื่อแบบหลอกไงแบบว่าให้ฟูรินะเป็นเทพแทนใช่ไหมครับแล้วก็ไปร้องไห้บนบัลลังก์คือน้ำเนี่ยยังไงมันก็ท่วมอยู่แล้วนะครับก็ให้ฟูรินะไปร้องไห้บนบัลลังก์ตรงตามคำพยากรณ์ก็คือไม่ได้บิดอะไรถูกไหมแล้วก็ยังทำให้นิวเลตนะครับผู้ที่อดีตชาติเป็นราชามังกรมาก่อนใช่ไหมมาอยู่กับมนุษย์มาพิพากษาให้รักคน fontaine มากๆแล้วก็รอจังหวะนะครับที่จะคืนพลังแห่งเทพของตัวเองให้กับนิวเลตและพอนิวเลตได้พลังกลับไปปุ๊บนะครับพลังความเป็นราชามังกรของเขาก็จะกลับมาแล้วซึ่งเขาก็จะเป็นคนที่ให้อภัยชาวเมือง fontaine นะครับและทำให้สุดท้ายแล้วถึงแม้ว่าน้ำจะท่วม fontaine ก็ตามคน fontaine ก็จะไม่ละลายหายไปนั่นเองทุกคนก็คือตรงตามคำพยากรณ์ทุกอย่างเพียงแต่ว่าคราวนี้ชาว fontaine โดนน้ำก็จะไม่ละลายไปแล้วก็เรียกได้ว่าวิธีการแยบยลมากๆทุกคนก็นี่แหละอันนี้ก็คือเรื่องราวของเมือง fontaine ทั้งหมดนะครับที่พอจะ สรุปให้ทุกคนฟังนะครับในเวอร์ชั่นที่เป็นพอจอเองแล้วกันเนาะพอจอเป็นคนเล่าเอง ทีนี้เดี๋ยววันนี้เรามีอีกหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำกันทุกคนไปตะลุยตบบอสในเมือง fontaine กัน <laughs> หรือจะโดนบอสตบก็ไม่รู้เหมือนกัน คือกติกาเนี่ยจริงๆ คือเทพคือจริงๆแล้ว MC อ่ะพอจอจะเป็นธาตุอะไรก็ได้ แต่พอจอจะใช้ธาตุน้ำแล้วกัน เพื่อให้ทุกคนอิน บอสตัวแรกเรามาตีตัวนี้กันก่อนดีกว่าทุกคน หุ่นยนต์เต้นระบำทีมแรก ทีมแรก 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 ทีมแรกกัน อ่ะแชทครับ พิมพ์เลข1ถึง14มา14 13 8 14 13ถ้า8เป็นลินเน็ตนี่กูขำเลยนะเลยนะ โอ้โห แฮ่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 โอ้ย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  แฮ่อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอคิวขอฮิวก่อน
気流に飲まれろ。
โอเค ไปตัวที่2เป็นไฮโดรทูป้าโอ้โหอ่ะ3เลขครับขอ3เลขขอ3เลขโอเคน่าจะ1 2 3เลยนะดูทรงเยอะสุดน่าจะ1 2 3 1ลินเน็ตแล้วก็นาเวียเอ้ยได้อยู่ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ
ローズクラッカー。スピラサプライズ。裁きを受けてこい。これってサーサイズ？
นาเวียมันจะคิดกี่โมงวะโดน อ่ะตัวต่อไปเป็นอ่ะไป ซีฮอตกันด้วยสีแน่ๆแล้วตัวหนึ่งสีแน่ๆแล้วตัวหนึ่ง สีเป็นคอรีนโห เอามาตอนมอนต้านไฟฟ้ากูอยากจะเลือก7โอเคน่า7นะ7แน่ๆซิกวีนโอเครอดแล้ว <laughs> อย่างน้อยน่าจะรอดแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งอะไรนะ12เหรอ12ใช่ป่ะ12เยอะสุดป่ะอ่ะ12ครับ นิวได้พี่นิวเหมือนดีนะทุกคนแต่ว่าจริงๆเราพอจอกดชาร์จตีไม่ได้อะ <laughs> มันจะได้ไหมแต่มันจะโล่มันจะแตกไหมแชทโล่มันจะไม่แตกเอาเนาะ
じっとしててね。
แล้วก็เข้าอยู่นะ ก็เข้าอยู่นะมันเข้าเพราะอะไรวะมันเข้าเพราะอ๋อมันเข้าเพราะว่าซิกวีนแน่เลยมันเข้าเพราะว่าฟองน้ำฟองสบู่ซิกวีนคือผมควรเล่นคอลีนบ้างไหมอะด้วย <laughs> อันนิดนึงแล้ว <laughs> นิดนึงแล้วน้ำลดหินทุกวัน หินบอกเปียก หินบอกจักรจี้จัง อ๋ออ๋อ
見せてちょうだい。
浄化せよ。
สองตัวที่เหลือนี่ไม่ธรรมดานะทุกคนเอาจริงๆนะ <laughs> สองตัวที่เหลือผมว่ามันไม่ธรรมดานะแชทนะ10เยอะสุดอ่ะ10แน่นอน10มาก่อนเอมิลี่ <laughs> อ่ะ11เฟมิเนต โอเคเหรออีกตัวมัน6ป่ะ6ฟันโอ้โห
Hello there.
นี่แล้วพอจอบอกเลยว่าเฟมิเนตพอจอเวล 1จะบอกว่าเอมิลี่แบกก็กระไรอยู่
近づけば近づく。
ไม่มีไฟเลย วานจ้าพี่มาแล้วจ้า อยู่นี่แล้วนะ โอ้โห
清掃を開始します。
แล้วกูจำได้ว่าตัวมึงตีอย่างแรง
お願いします。
คือจังหวะนี้มันเป็นจังหวะ burst อะเนาะแต่ว่าผมจะ burst ยังไงวะแชท ท่าไหนกูแรงสุดนี่ รับไป นิ้วนนทก แรงสุดกูแล้วเนี่ยตอนนี้
One eternity later.
เรียบร้อย ทีนี้เจเล็กเนี่ยผมตัวไม่พอแชทก็คือผมเลือก2ตัวนี้แล้วก็สุ่มตัวหนึ่งป่ะ2ตัวที่เหลือเป็นเอมิลี่โอ้โห เฮ้ยจริงๆมันก็ได้อยู่นะน้ำแข็ง2ตัวแล้วตัว MC ผมเป็นน้ำด้วยแล้วก็ลิสลี่เอสคอเฟเป็นน้ำแข็งถ้าเป็นน้ำแข็งอีกตัวหนึ่งนี่คือแจ่มแมวเลย เฮ้ย โอ้โหเจ๊มาผิดเวลา
怖いか？それとも恐怖を抱く勇気すらないか？
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตีแรงจัด ฉีดน้ำใส่แม่
落日
<laughs> ฉีดน้ำใส่พ่อโทษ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 
の始まりに過ぎん。
โอ้ เอา MC หลับไปแล้ว อย่างนี้ fail นะผมนับว่า fail นะเพราะว่าผมต้องเอา MC เป็น damage หลักตามกฎคือผมต้องเปลี่ยนตัวหนึ่งถ้าท้าทายหน่อยก็ เดี๋ยวผมถอด S-Cope ออกแล้วกัน
ちょっとしたライトアップ。
อ่ะก็ทีมตามนี้ทุกคนลินนี่ลินเน็ตลิสลี่ชาลอตใครทายใกล้เคียงก็เดี๋ยวรอประกาศละกันก็กิจกรรมไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนวันที่13กันยายนเดี๋ยวเรามารวมกันอีกหนึ่งทีนะครับน่าจะเป็นคุยรวม
วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำทั้งหมดคือเดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะพาไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับเฮ้ยผมต้องยืนกลางนี่ผมเป็นลูกฮัลโหลบรรดาแม่ๆไปยืนข้างหลังรุ่น
หูใจ <laughs> ผมเตี้ยสุดเหมือนกันนะมันก็ต้องอ่ะต้องผมต้องอยู่ข้างๆนี่เอาผมต้องเอาหัวซุก
เฮ้ยคุณอย่าบังโอ้โหคุณบังสีภรรเมียใหม่ผมไอ้
อย่าตีกันอย่าตี
ข้าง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 นี่ข้างข้างข้างนี่ครับ
เราต้องสามัคคีกันนะครับ
เอาใครถ่ายอ่ะใครถ่าย
ฟองน้ำใครบังหน้าวะนี่
ฟองน้ำบังฟองน้ำบัง
ฟองน้ำใครบังหน้านี่
ฟองน้ำ
ฟองน้ำ
ไม่ใช่ของผมอะ
ฟองน้ำฟองน้ำผม
ฟองน้ำบัง
ทำไมเราต้องแย่งสิ่งเพื่อนด้วยเรา
เราต้องเก็บก่อนเก็บก่อน
หน้าผมเปลี่ยนเป็นหน้าหมึกไปแล้วตอนเนี้ย
ไม่ใครถ่ายผมถ่ายนะ
ได้เลย
ถ่ายแต่ขอให้เป็นแบบตอนเหล่ามาหันข้างพอดีอะ
เราจะโพสท่าอะไรกันหน่อยไหม
ถูกไม่โพสเด็ดเอาเหล่ามาตบนี่แหละน้ำ1 2 3เลย1 2 3มาแชะ
หนึ่งสองสาม
เย่
ไปเราไปมุมอื่นต่อไหมเรา warp ไปไหมหรือว่าเราจะเดินไปเอาไงดี
เดินนี่
โอ้เดี๋ยวนะ
เดินแบบนี้นะครับ
เร็วๆเดี๋ยวขึ้นเร็วๆเดี๋ยวข้างบนนะขาสั้นนะโดดดิโดดอึ๊บอึ๊บอึ๊บหน่อยอึ๊บ
มาแล้ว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 นี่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 
ขึ้นมาแล้วเจอคนกำลังนั่งมองด้วย
เฮ้ยมองอะไรมองอะไรมองอะไรไอ้นี่โอ้โหถ้ามองก็ชัดขึ้นมาเจอถ้ามอง
เนี่ยแล้วเราต้องข้ามเขาตรงนี้ไปอะทำไงดีอะ
โอ้โห
เราจะไปเราจะ
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้
โอ้โห
เฮ้
โอ้โอเค
ยไม่ไม่นี่นั่นมีสะพานมีสะพานเพิ่งเห็นมีสะพานมีสะพานมีสะพาน
เอาสวย
เอาเอา
แล้วดูคุณไปก่อน
เอาโชคดี
แล้วกูไปเลย
ก็ได้ช่วยโดนไป
มีสะพานโทษโทษโทษ
อีคนเดียวเลยกู
โทษโทษโทษมีสะพานมีสะพานโทษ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 จริง
โชคดีโชคดีพี่
แล้วบอกว่าให้ข้ามเขาแม่งเอ้ยกูสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอยู่คนเดียว
มันมี ทาง ก็ข้ามจริงนะแต่ว่าเขามีสะพานเฉยๆอ๋อ
จริง
ใช่ไป
โอ้อันนี้มันจะไม่มีสะพานอยู่ด้านล่างด้วยโอเคไม่มีนะเออ
ใช่เราควรจะมาทางนี้ไหมมันดูแบบโล่งๆมันดูแบบว่าเหมือนเขา
ทำไมโดดมาแล้วมันจะต้องคิดได้ทีหลังตลอดเลยอะ
ทางแบบว่าเหมือน
ตั้งแต่รอบที่แล้วปล่อยพี่ไปแบะอยู่กลางเขาคนเดียวละเราต้องถ่ายตอนเรากระโดดลงน้ำ
อ๋อโดดพร้อมกันแล้วกดถ่ายโอ้โห
เรานับสามแล้วกดถ่าย
อ๋อ
แล้วคนถ่ายล่ะ <laughs> โอ้โห
ได้ ผมงั้นไม่เดี๋ยวผมไปอยู่นี้ผมถ่ายให้แล้วก็เดี๋ยวกระโดดลงน้ำกัน
ได้
เออ
ผมดูได้
ฮันนา
ทุน
ทู
เซต
เซต
พี่โดดอยู่คนเดียวเลย
มีคนกลางปีก
แป๊บนึงนะ
กลางปีกกลางปีก
ไอเรื่องคนอื่นโดดช้าเข้าใจได้ไอตัวกลางปีกอะคืออะไรดีเลยพอทนกลางปีกพอเลยอะ
มัน ผมว่าอาจจะต้องกระโดดกันคนละจังหวะแบบให้คนแบบ get ไหมไม่งั้นมันจะเป็นก้อนๆลงมา get ป่ะ
อ๋อโอ้โหเป็นก้อนๆลงน้ำเห็นภาพเลย
เออมันจะเป็นก้อนๆลงน้ำไง
คิวเรียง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 คิว
อาจจะต้องแบบสามปุ๊บแล้วก็โดดโดดอย่างเงี้ย get ไหมแบบสามดามสามแล้วก็โดดโดดเอออย่างเงี้ย
โอเค
หนึ่ง สอง สาม
ดึบ ฮึบ
เอาแล้วกัน
แม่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 
<laughs> เอาแล้วกัน
ภาพจะออกมาเป็นยังไงนะ
ถ้ามาดูรูปเนี่ยน่าจะรู้เลยว่าไม่มีความสามัคคีเลยกันสักที
มันดูชวนจดจำกว่า <laughs>
อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะจัดตี้กันนะครับเราใช้ตัวแทนเป็นตามตัวที่อยู่เลยนะอ๋อเดี๋ยวออสบอกมาก่อนว่าออสเท่าไหร่
เหมือนแกล้งเหมือนแกล้ง
ออสเท่าไหร่คีเท่าไหร่ตอนที่คีอ่ะ
ตอนคิ260,000ครับ
เอาอะไรไปสู้ <laughs> เอาอะไรไปสู้ อ่ะเดี๋ยวรอดูก่อนเรายังไม่รู้เลยเรายังไม่ลองเลย
สักครู่นะ โอ้ยเฮียสู้ทำไมวะเนี่ย โอ้โห เอ
เอาอะไรไป้สู้ถามจริง
ย แม่งเอ้ยอยากจะกดออกโลกแยกย้ายเกิน
ใจเย็นพี่
เออผมอาจจะไม่คี3รอดก็ได้
ไป บับนี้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 เลยบับนี้เลย
มาละ
จริงผมเคย90ไม่ติดคี3ทีด้วย
อ๋อ เออ เรารอดูรูแน่นะ
แต่ว่า 80,000แต่ไม่คิ
เมื่อกี้อะไร เอา80,000ไม่ขี้มีภาพ80,000ไม่ขี้มีภาพ
80,000ไม่
ถ้าเกิดทีที่สองไม่ขี้เนี่ยก็คือการันตีแพ้แต่ขอดู damage ขี้สักทีหนึ่งแค่นั้นเอง
知識をあなたにも
อ่า
โอเคปั๊มนี้ปั๊มนี้ไปเลย
ตายแล้วท่าไปตาย
覚えたわ。
นี่แหละช็อตนี้แหละ
วิชัวร์
ไม่คี100,000
<laughs>
แต่เดิงไว้คี
เฮ้ยถ้าไม่ขี้100,000แสดงว่ามีโอกาสฉะนั้นเดี๋ยวบอสตัวที่สองเนี่ยพวกผมก็แค่จะพาไปตบตีดู
เออ
mechanic เฉยๆนะครับเพราะว่าผลเราออกแล้วนะครับว่า <laughs> ผมแพ้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับถ้าสมมุติว่าเราคีแล้ว damage เรามากกว่าเนี่ยก็ขอให้รู้ไว้ว่าความพยายามที่ดูเหมือนจะไร้ที่สิ้นสุดนี้
<laughs>
ไม่ใช่แบบนี้
ใช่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 อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้เลย
เอา เอามาแล้ว
อาจจะได้
95,000 พี่
โอ้
โอเคพอครับพอไม่เอาละพอละสรุปคือแพ้นะครับผม
เออไม่คิด
crit rate 50เท่าไหร่นะพอจอ
58ซึ่งมี2น็อตเอ้ย2 nodkrai ด้วยใช่
มันจะมี2หนองคายบวก crit rate จากตัว
จาก
พรสวรรค์
ใช่10
10% ป่ะ
10% ก็คือผมจะเป็น68ตอนเนี้ย
crit rate 68นะครับ3ฮิตที่เล่นแข่งกันเมื่อกี้นี้ไม่ crit เลยนะฮะ
<laughs>
3ฮิตที่แข่งกันเมื่อกี้ไม่ crit เลยนะครับแบบ ไม่ขี้อ่ะแบบ ไม่ขี้อ่ะ โอ้โหแค่ตกแป้งเอาแบบตายวันละกันโอ้โหมันจะอะไรขนาดนั้นมันจะขี้ไอ้ฮะ มันใช่ไหมไอ้หนูโจร
เป็นความแค้น
พี่
อยู่นี่วางแล้วแม่กับคุณวางแล้วมาที่ปั๊มข้าวให้ตาย
60,000 ไม่คิดอยู่ดีพี่ไม่คิดอยู่ดี <laughs> ไม่คิดอยู่ดีพี่
อ่า
มา ชึบ170,000พี่
170,000แบบไม่บัฟไม่เซ็ตอะครับน้องคือถ้า พอแข่งเสร็จแล้วอะ ไม่ขี้เลยพอไม่แข่งปุ๊บไม่ขี้ปั๊บ
<laughs>
49,000พี่
กลับมาไม่ขี้แล้วพอจอทำบุญนะขี้70กว่านี่คือจริงๆมันไม่น้อยแล้วนะต่อไปเราจะไปตีบอสที่เข้ามาแล้วกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นบอสของเมืองนี้แล้วก็คือผมเล่นไปแล้วใน
ไป
stream แรกสุดนะครับมันคือ The Game Before the Gate เนี่ยพอจอดูพี่เห็นไหมน้องแค่ทีแรกก็ไม่คิดแล้ว
อ้าว <laughs> นึกว่าคิดโธ่ มาแล้ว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 นี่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 
นี่ต้องพี่ให้มันไปชนหมาก เนี่ยไปยืนช่อง
ผิดหลุมผิดหลุม ผิดหลุมผิดหลุม
ไปยืนช่องหมากไปยืนช่องหมากไปยืนช่องหมาก
ผิดหลุมผิดหลุม โอเค
ถูก
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาทางนี้
ไม่พี่รอดมาแล้วพี่รอดมาแล้วอีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งขวาขวาขวา
อ๋อผิดช่องผิดช่องผิดช่องโอ้อันนี้ต้องทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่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 ทางนี้
นี่ สวย
ไปโก
มาแล้วน้ำมาแล้ว
แป๊บนึงนะขอค็อกเทลเมาเมาแก้วได้ไหมไม่ไหวแล้ว ขอค็อกเทลเมาเมาแก้วได้ไหมไม่ไหวแล้วโอ้โยนไปแล้วโอ้โยน
ผมยังพี่ มันอยู่ตรงมันอยู่ตรง
ไม่คุยโยนไม่คุยโยนไม่คุยกันเลย
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันมาอีกแล้ว
โอ้
อันนี้เฟสแรกเลย <laughs> โอ้มันโล่อีกแล้ว
มันเข้าโล่
โอ้
เดี๋ยวผมชาร์จตีให้ผมชาร์จตีให้ผมเป็นน้ำแข็ง
โอ้โหเห็นนะ <laughs> เห็นนะเมื่อกี้
อ๋ออะไรอ๋ออะไรอ๋ออะไรอ๋อไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรอ๋ออะไรอ๋ออะไรอ๋อ
เห็นนะ เห็นนะ เออเห็นนะโอ้
มาแล้ว
มาแล้ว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 โลโลโลหน่อยโลหน่อยจะตายแล้ว
ปา
ถ้าไม่ตายเก็บไว้ใช้ตอนมันสองตัวรวมร่างเดี๋ยวจะบอก
โอเคได้ครับ
ของทำน้ำแล้วก็น้ำแข็ง
อ๋อฮิวมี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 ฮิว
ผมฮิวไปแล้วครับผมฮิวไปแล้ว
ครับ
ฮิวก่อนฮิวก่อน
ต้องเข้าไปยืนต้องเข้าไปยืน
อ่ะปั่น
เอาต่อ
energy คืนเอามีคนตาย
กูเข้าไปแล้ว
มีคนตายไปแล
ไม่นะ
นี่ผายแล้วคนแปะน้ำกูตายโอ
้วโอ้
ไม่นะ
้
ไม่ส่งกำลังใจให้ไป
เออไงอะ
อ๋อ
ไม่ต้องส่งกำลังใจการันตีตายวิธีเดียวที่จะรอดคือกดอติเพื่อไอ้เฟมให้ได้
สู้นะ
อ้า
สู้
ว
เป็นกำลังใจให้
พี่บอลวิ่งมาทางผมวิ่งมาทางผมผมฮิวให้
ขอโล่ขอโล่ก่อนตอนนี้ขอโล่ก่อนขอโล่ก่อน
โล่โล่โล่อ่ะโล่แล้ว
มึงออกมาเถอะมันจบแล้วนะคิน
เอาแล้ว อันตีเดียวนะโอ้โห
เราไปพบกันพี่เราไปพบกันเลยพี่
โอเค
อายมาตรงกลาง
เฮ้ยมาแล้ว
ยังอีก
มาตรงกลางแล้วมาตรงกลางแล้วตรงกลางแล้ว
มาแล้ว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 
ตัวไหนตัวไหนตัวนี่ใช่ไหมครับ
อติคุณอติคุณ
ควีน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 
อันนี้น้ำแข็ง อันนี้น้ำแข็งป่ะอันนี้น้ำแข็งป่ะ
อติเป็นคุณเอา
น้ำแข็ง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 
เออไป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 เอ้ยน้ำ
ผมตีอยู่ ตีแล้วโอเคเต็มเต็มเต็ม
โอ้โอ้แข็งแล้วแข็งแล้ว
โอ้ยไส้แดงผ่าเปียกไส้แดงผ่าเปียกอบมันเข้าไป
เฮ้ยควีนจะตายควีนจะตายควีนจะตาย
ย้ายย้ายคิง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 
เอากินตายไปแล้ว
เอาละ
มา
โอเค
โดนมะเฟืองระเบิดใส่ตาย
ไอ้แมงชุบไอ้บ้าเอ้ยมันโดนมาเฟือง
โอ้มาโดนมะเฟือง
ไม่ทัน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 ใช่ไม่ทันไม่ทัน
เออแล้วเออว่าอะไรอ่ะ
เอาอะไรกระจายเลือดอยู่กระจายเลือดอยู่โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่เนี่ยเฟสนี้ตายคู่เฟสนี้ตายคู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
โอ้
กูเนี่ยจะตาย้คู่
โอ ยฮิวฮิวฮิวต้องฮิวแล้วต้องฮิวเดี๋ยวนี้โอเค
ฮิวฮิวฮิว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตรงกลางแล้วตรงกลางน้ำแข็ง
ตีอยู่ตีอยู่โอเคตายแล้วหนึ่ง
ควีนไปไหนควีนไปไหนควีนอยู่ไหน
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ฮิวไปไหนวะฮิวไปไหนวะ
ควีนไปไหนวะอ๋อดีควีนควีน
ฮิวฮิวฮิว
กูอยู่นี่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 น้ำขอจิ้วจิ้วขอจิ้วจิ้วขอจิ้วจิ้ว
ฮิวฮิวฮิว
จิ้วจิ้ว
นิดเดียว
จิ้วจิ้วเอ
นิดเดียว
เออ
อ
เรียบร้อย
พูดนะฮะเจ็บคอมากเลยผมว่าวันนี้พวกคุณได้จะสนุกกันมากเพียงพอแล้วนะครับก็
เราน่าจะน็อกเลยเราน่าจะน็อก ลงไลน์แล้วน็อกแอะ
สุดท้ายมีอะไรจะฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ได้เลยครับทุกๆท่าน
ก็เดี๋ยวผมก่อนเลยกันนะครับก็ผมว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือใครที่จะชวนเพื่อนมาเล่นเพราะว่ามันเลเวลอ่ะมันขึ้นไวมันขึ้นไวขึ้นด้วยนะครับจากที่เขาอัปเดตมาต้องบอกว่ามันพัฒนาขึ้นเยอะในหลายระบบเนาะผมก็เลยมองว่ามันเป็น timing หรือเป็นจังหวะที่เหมาะสมนะครับก็อย่าลืมชวนเพื่อนมาเกลือด้วยกันกับ Genshin Impact ครับผม
ก็นั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปก็คือ quest ตอนเนี้ยมันก็เขาเรียกอะไรมันเหมือนเราเล่นแบบดูการ์ตูนเลยนะครับ smooth มากเนื้อเรื่องอะไรดีหมดนะครับ ใครที่แบบติดตามเนื้อเรื่องอยู่อยากไปติดตามต่อก็กลับมาเล่นกันได้ พวกระบบต่อสู้อะไรพวกนี้ก็มีอัปเดตมาเยอะนะครับ
เอาเป็นว่าผมมองว่าหลังจากที่ผมเล่น Genshin มาประมาณแบบเยอะมากแล้วกันนานนานมากๆแล้วกัน บอกตามตรงว่า patch นี้ happy มากๆแล้วกันใช้คำว่า happy มากๆแล้วกัน เพราะว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่แค่ patch นี้ patch เดียวแหละ ใน patch ที่ผ่านมามันมีการอัปเดต content ใหม่ๆ ที่โฟกัสผู้เล่นในหลายรูปแบบมากๆ ในฝั่ง casual หรือว่าในฝั่งแบบที่แบบเสพ lore เขาก็มีการอัปเดตเหมือนกัน การเล่าเนื้อเรื่องต่างๆ นานาลื่นขึ้นไหลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้เสพ lore จริงๆ ก็ยังสามารถอ่านเนื้อเรื่องได้อย่างเข้าใจแล้วก็สนุกด้วย ซึ่งส่วนตัวผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ชอบlore ขนาดนั้น แต่ว่าพอเล่นรอบนี้แล้วก็รู้สึกสนุกดีอินกับเนื้อเรื่องอยู่นะครับก็พอมองว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีละกันในการที่จะกลับมาเล่น Genshin คุณจะเป็นผู้เล่นสาย casual สาย lore เป็นผู้เล่นเมตง meta ก็มีพื้นที่ให้ผู้คุณเล่นทั้งหมดนั่นแหละนะครับได้ enjoy กับเกมทั้งหมดเนาะ
ฝากไว้นะครับก็ใครจะลองเล่นก็ลองมาเล่นดูเลยเกมมันฟรีอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดว่ามันต้องมีตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นตัวนู้นมันเป็นความเซียนของพวกผมเองครับที่อยากจะมีตัวจริงๆคุณไม่ต้องเปิดตัวอะไรมันก็เล่นเกมได้อยู่แล้วเพราะว่าเนื้อเรื่องจริงๆเขาจะให้ตัวมาให้เราเล่นอยู่แล้วครับเท่ากับว่าจริงๆเราไม่มีตัวอะไรเลยเราก็เล่นได้ครับและก็สุดท้ายคือคนที่มาเล่นใหม่ก็อย่ารู้สึกว่าเกมมันหลายปีแล้วเราจะตามเขาไม่ทัน
เป็นสุด
มันไม่ได้เป็นเกม PVP ครับมันคือเกม PVE ฉะนั้นไม่ต้องไปแข่งกับใครเล่นเท่าที่เราเล่นได้ว่างก็มาเล่นมันคือเกม Open World ครับส่วนที่เหลือมันคือของแถมเอาละขอบคุณทุกคนมากตอนนี้พวก
ไม่นะ
ๆครับ
ผมสามพี่หนึ่งลุงก็ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันไปฮะ
ครับบ๊ายบายคร
ได้คร
บุยครั
ับ
ับ
บแยก
สวัสดี
สวัสดีนะครับ
ย้ายครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างทุกคนสนุกไหม ช่องจะสนุกไหมก็นานๆที่มาจัดอย่างนี้สักทีก็ happy นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่แวะกันมาดูกัน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปกรอกโค้ดข้างบนด้วยเห็นปะโค้ดข้างบนนะครับ ตรงนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับไปแลกกันได้โค้ด 60 Primogem เนาะรอบหน้าถ้ามีโอกาสอะไรแบบนี้อีกก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับที่แวะกันเข้ามาไว้เจอกันครับบ๊ายบาย